Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P แล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P จะมารีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูกัน ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ Miss P ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้ Miss P จะมารีวิววิธีการสระผมอย่างถูกวิธีนะคะ รู้ได้อย่างไรว่าถูกวิธีนะคะ เพราะว่า Miss P เนี่ยไปดูรายการรายการหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ เป็นรายการที่มีคุณหมอที่เกี่ยวกับด้านหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเนี่ยมาบอกวิธีการสระผม แล้วก็มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เข้ามาแบบร่วม enjoy ในรายการนะคะ และ Miss P ก็ได้ดูรายการนี้จนจบ และมีความรู้สึกว่าการสระผมทั้งหมดที่ฉันเคยสระมาเนี่ยมันผิดแบบไปหมดเลยนะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าการสระผมของอีฉันที่เคยสระมาและเคยเข้าใจมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆนะคะ ผิดหมดนะคะ ผิดอย่างไรมาดูกันค่ะ คุณหมอเขาบอกว่าการที่เราจะเริ่มสระผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องล้างเส้นผมให้สะอาดนะคะ ล้างเส้นผมล้างหนังศีรษะให้สะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ ใช้เวลาขั้นต่ำประมาณ 30 วินาทีขึ้นไปนะคะ เพราะคุณหมอบอกว่าล้างเส้นผมด้วยน้ำเปล่าสามารถล้างคราบสกปรกออกไปได้มากถึง 80% นะคะแค่ขั้นตอนแรก Miss P ก็ผิดมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนแรกของ Miss P นะแต่ก่อนเลยนะคะ Miss P จะใช้เพียงน้ำเปล่าราดให้ผมเปียกเท่านั้นพอเอาแค่ผมเปียกพอไม่ได้เคยคิดจะล้างผมนานเลยขนาดนั้น ใช้เพียงแค่ 5 วิ 6 วิประมาณไม่เกิน 10 วิก็ล้างแล้วก็เอายาสระผมใส่นะคะ มาดูอันดับ 2 ค่ะ เราต้องทำอย่างไรนะคะ อันดับ 2 ค่ะ วิธีการใช้ยาสระผมที่ถูกต้องนะคะ ใช้ยาสระผมอย่างไรให้ถูกต้องด้วยนะคะ มันต้องมีขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนแรกเราก็คิดในใจว่าเราต้องใช้ยาสระผมยังไงอะก็แค่เทใส่มือแล้วก็เอามาถูบนหนังศีรษะ ผิดค่ะคุณต้องบอกเลยค่ะว่าผิดอีกแล้วค่ะ วิธีการใช้ยาสระผมที่ถูกต้องนะคะ คุณหมอบอกไว้ว่านะคะ คุณหมอบอกว่าให้เราเทลงบนมือนะคะ แล้วก็ถูให้เกิดฟอง ให้เกิดฟองนะคะ แล้วถึงจะเอามาสระที่ผมได้นะคะ คุณหมอบอกว่าตัวยาสระผมเนี่ยจริงๆมีไว้ทำความสะอาดหนังศีรษะมากกว่าเส้นผมด้วยซ้ำไป คุณหมอพูดอย่างนี้เลยนะคะ ฉันก็เลยงง เกิดมาฉันก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไว้สระผมเหรอคะทำให้เส้นผมมันแข็งแรงหรืออะไรเงี้ยคุณหมอบอกไม่ใช่นะคะ คุณหมอบอกว่าเอาไว้ทำความสะอาดหนังศีรษะ โดยหลักแล้วของมันนะคะ ผิดอีกแล้วค่ะ อีฉันผิดอีกแล้วนะคะ อีฉันเข้าใจผิดมาอีกแล้วนะคะ แล้วคุณหมอบอกว่าถ้าเราถูที่มือไม่เกิดฟองนะคะ ให้เราใช้พวกตาข่ายที่มีขายตามร้านไดโซะร้านอะไรพวกนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เอามาเทใส่มือแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ให้เกิดฟอง แล้วก็เอามารูดออกมา แล้วก็ใส่มือ แล้วก็ค่อยเอามาสระบนหัวเรานะคะ แล้ววิธีการสระนะคะ ก็คุณหมอก็บอกว่าไม่ให้เราขยี้เส้นผม อ้าวไม่ขยี้เส้นผมแล้วเส้นผมจะสะอาดไหมในใจเราก็คิดนะคะเริ่มเกิดการแบบแอนตี้ความคิดทางความคิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่แล้วมันทำไงคุณหมอบอกว่าให้เราใช้อุ้งท้องทั้ง10นิ้วนะคะค่อยๆนวดบนหนังศีรษะไปนะคะช่วยนวดนวดนวดคุณหมอบอกว่าการนวดเนี่ยจะเป็นวิธีการนวดทำให้เลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วคุณหมอบอกว่าการที่เราไปขยี้ผมเนี่ยมันจะยิ่งเป็นการทำลายเส้นผมเรามากขึ้นเพราะว่าตอนที่เส้นผมเปียกเป็นช่วงที่เส้นผมอ่อนแอที่สุดนะคะถ้ายิ่งเราไปขยี้ปุ๊บเนี่ยเส้นผมมันก็จะถูกทำร้ายมากขึ้นก็จะเป็นตามในรูปนี้เลยค่ะนะคะก็จะเป็นแบบรูปเส้นผมที่แบบถูกทำลายนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโดยเส้นผมปกติของคนเราควรจะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นคุณหมอบอกว่าไม่ควรขยี้เส้นผมเพราะถ้าขยี้เส้นผมจะยิ่งทำลายเส้นผมและหนังศีรษะเรานะคะแล้วก็เวลาเราใช้แล้วก็นวดนวดนะคะนวดนวดนวดไปเรื่อยๆนะคะนวดนวดเท่านั้นไม่ควรขยี้นะคะนี่คือวิธีการใช้ยาสระผมแล้วก็สระนะคะคือขั้นตอนที่3ก็คือวิธีการสระนะคะมาดูขั้นตอนที่4ค่ะหลังจากที่เราสระเสร็จแล้วนะคะเราต้องล้างหนังศีรษะนะคะเราก็ต้องล้างตั้งแต่คุณหมอบอกว่านะคะอันดับขั้นตอนที่4นะคะคุณหมอบอกว่าเราต้องล้างตั้งแต่ท้ายทอยลงมาโดยการก้มลงไปนะคะแล้วก็ล้างตั้งแต่ท้ายทอยลงมาคือล้างส่วนเส้นทางของผมนะคะล้างลงไปคุณหมอบอกว่าการที่เราล้างเส้นผมตรงนี้เพราะว่าถ้าเราล้างตั้งแต่ตรงนี้พวกคราบยาสระผมมันจะไหลมาอยู่กองตรงนี้และอาจจะทำให้เราล้างไม่หมดนะคะถ้าอย่างนี้ดังนั้นเราต้องล้างไล่ตั้งแต่ขึ้นนี้ขึ้นไปนะคะ คุณฉันล้างผิดมาตลอดฉันก็ไม่เคยล้างแบบนั้นมาก่อนฉันก็แค่ล้างฟุบให้มันไหลลงมาเฉยๆจริงไหมคะผิดอีกแล้วนะคะนี่คือมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนที่4ฉันทำผิดมาหมดตลอดเลยนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ นะคะหลังจากที่เราล้างเส้นผมเสร็จแล้วนะคะต้องทำอย่างไรต่อนะคะขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่5นะคะคือหลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเช็ดผมให้แห้งใช่ไหมคะด้วยการซับเบาๆนะคะขั้นตอนนี้คุณหมอบอกว่าไม่ควรเอาผ้าขนหนูนะคะมาคลุมหนังศีรษะเอาไว้แบบหุ้มห่อหุ้มเอาไว้แบบที่ผู้หญิงเขาทำกันเยอะๆนะคะคุณหมอบอกว่าไม่ควรทำแบบนั้นนะคะคุณหมอแนะนำว่าหลังจากที่เราสระผมนะคะเราต้องทำให้เส้นผมเราแห้งภายใน5นาทีไม่ควรปล่อยทิ้งไว้และไม่ควรเอาผ้าขนหนูมาห่อหุ้มผมเอาไว้นะคะเพราะคุณหมอบอกว่ามันจะทำให้เกิดการอักเสบและทำให้เกิดแบคทีเรียประจำถิ่นหรือแบคทีเรียโฟรานะคะตัวนี้นะคะมันจะแพร่พันธุ์เกินความจำเป็นมันเป็นเชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นอยู่แล้วคือเราไม่ไปเพิ่มจำนวนมันนั่นเองนะคะพอยิ่งถ้าเรายิ่งเอาผ้าขนหนูไปคลุมมันมากเท่าไหร่นะคะมันจะยิ่งทำให้เกิดการอักเสบนะคะหนังศีรษะจะเกิดอาการแดงนะคะนะคะมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเส้นผมคุณหมอแนะนำว่าวิธีที่ดีสุดต้องทำให้แห้งภายใน5นาทีนะคะ คุณตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 5 ที่ Miss P สรุปออกมานะคะ คือทำผิดหมดมาโดยตลอด 1 คือการล้างผมเราก็ผิดละ 2 คือการวิธีการใช้ยาสระผมเราก็ผิดละ แล้วก็ 3 วิธีการสระเราก็ผิดละนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือวิธีการล้างเอาคราบแชมพูออกก็ผิดอีกแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็ผิดนะคะ เวลาที่เราเช็ดสระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผิดคือทำผิดมาโดยตลอดนะคะ แล้วหลังจากที่ Miss P เปลี่ยนมาทำตามวิธีที่คุณหมอบอก คุณมันเปลี่ยนจริงๆค่ะ เส้นผมมีความรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เส้นผมมีความแข็งแรงมากขึ้น คือแต่ก่อนเนี่ย Miss P จะแบบสางผมแค่นี้คีบออกมาปุ๊บเนี่ย คือจะเห็นผมติดมาแล้วหลายเส้นนะคะ เดี๋ยวนี้คือน้อยมาก คือเส้นหนึ่งอาจจะมีติดบ้างแต่คือแต่ก่อนนะคุณลูบออกมาเนี่ยประมาณ 4-5 เส้นอ่ะหลุดออกมาเลยนะคะ คือสังเกตได้ในห้องน้ำเส้นผมที่อยู่ตรงท่อมันน้อยลงนะคะ เส้นผมตรงท่อมันน้อยลง มันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่คือแค่สระผมเนี่ยบางทีเห็นเส้นผมในมือเราก็เริ่มเครียดแล้วนะคะ แต่พอมาเป็นแบบนี้คุณฉันดีใจมาก มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเส้นผมฉันแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วด้วยความที่ Miss P ก็เลือกใช้ยาสระผมที่เหมาะสำหรับคนที่ผมร่วงด้วยนะคะ ก็จะช่วยเสริมกันเข้าไปอีกนะคะยาสระผมที่ Miss P เลือกใช้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มาโฆษณานะคะ เพราะว่า Miss P ใช้อยู่นะคะ ก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะของ Forest นะคะ ในเครือแบรนด์ของ BAC นั่นเองนะคะ ขวดอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนี่แหละนะคะ ใครใช้อยู่เป็นอย่างไรบ้าง แต่ Miss P บอกเลยค่ะว่าใช้ดีนะคะ ตัวนี้ดีงามเหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ Miss P เสริมเข้าไปนะคะ ก็คือด้วยการทานนี่ค่ะไบโอตินนะคะ ทานไบโอติน อันนี้ก็ทานแบรนด์ไทยอีกนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะไบโอตินมันก็คือไบโอตินนะคะ จะกินยี่ห้อไหนก็ตามมันก็คือไบโอตินนะคะ Miss P ก็กินยี่ห้อนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทของเป็นของแบรนด์นพรัตน์นะคะ เป็นแบรนด์ของโรงพยาบาลนพรัตน์หรือเปล่าคะอันนี้ไม่ทราบนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในบริษัทของฟาร์มาซัพพลายนะคะ ก็ไม่รู้ละค่ะ แต่เขาเป็นชื่อแบรนด์นพรัตน์นะคะ ก็จะกินอันนี้เสริมเข้าไป มีความรู้สึกว่าเส้นผมเริ่มแข็งแรงขึ้น รากผมที่ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นมาอ่อนๆ เป็นลูกผมขึ้นมาเรื่อยๆทำให้มีความรู้สึกว่าเส้นผมเราก็ดูแข็งแรงขึ้น เวลาลูบผมอะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่ามันไม่หลุดไม่ร่วงไปนะคะ Miss P ก็เลยทำคลิปออกมาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะว่าเราสระผมผิดกันอยู่หรือเปล่านะคะบางคนอาจจะเคยดูรายการญี่ปุ่นนั้นแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางกลุ่มที่ยังไม่เคยดูนะคะ ลองมาเปลี่ยนวิธีการสระผมแบบที่คุณหมอชาวญี่ปุ่นแนะนำดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการร่วงของเส้นผมน้อยลงนะคะ และเส้นผมของเราจะได้อยู่ไปกับเรานานๆนะคะวันนี้ค่ะ Miss P ก็มาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดหรืออะไร Miss P ทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะแต่ก่อนจากกันไปก็เป็นธรรมเนียมอีกเช่นเคยค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดก็กดให้ Miss P ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะยิ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันนะคะว่า Miss P จะนำ trick ดีๆ หรือนำสาระอะไรดีๆ มาแนะนำหรือนำ Skincare makeup อะไรตัวไหนมารีวิว ไว้ติดตามดูคราวหน้านะคะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ bye
Miss P Beauty Talk.